ทุกคนนะคะ ตอนนี้นิดก็อยู่ที่ไร่อ้อยค่ะ ที่ลางสาลีนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ก็พามาดูไร่อ้อยค่ะ ซึ่งมีความแตกต่างกันมากเลยนะคะ เป็นการเปรียบเทียบเนาะระหว่างที่ไม่ได้ใช้ โฟร์ ที นะคะ กับฝั่งนี้ที่ใช้ โฟร์ ที เจ้าของบอกว่าปลูกพร้อมกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำไมมันถึงแตกต่างกันแบบนี้นี่นะคะ อันนี้คือไม่ได้ใช้นะคะ และอันนี้ก็คือที่ใช้ โฟร์ ที พบเจ้าของเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ อ่าชื่อเซฟครับ
ค่ะ อ่ะ เล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมมันถึงแตกต่างกันแบบนี้
ก็
อันนี้ใช้ยังไงบ้าง
อันนี้ก็ใช้ ปุ๋ยฝังธรรมดาพี่แล้วก็
อืมฝั่งนู้นนะคะ
มีฉีดบ้างนิดหน่อยครับเล็กๆน้อยๆฉีดยูเรีย
อืม ค่ะ
ครับแล้วก็แต่ฝั่งนี้ใช้
อ่ะ ฝั่งนี้
โฟร์ ที พี่ใช้ทั้งโฟร์ทอยแล้วก็โฟร์ โฟร์ทีเลย
อ๋อ ใช้โฟซอยตัวเก่าใช่ไหมคะ
ตอนเริ่ม ครับ
อ่า แล้วก็ โฟร์ ที
โฟร์ ที ใช
อือ้หือ กี่ครั้งเอ่ย จำได้ไหม
สี่น่าจะสี่ห้า
อุ้ยพก โฟร์ ที มาด้วยนี่นะคะ <laughs> ซองนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าฮะ
ประมาณสี่ห้ารอบครับ
ประหยัดไหม
ก็ประหยัดครับประหยัด
เนาะ
ครับ
แล้วประทับใจยังไงบ้างคะ
ก็ ถ้าฉีดไปแล้วให้เขียวนานขึ้นแล้วก็ ยาวขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่กว่าอันที่ปลูกรุ่นเดียวกัน
อือหือ เทียบกันเลยเนาะนี่นะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะให้ดูดูลำอ้อยนะคะ อันนี้คือกี่เดือนแล้วนะ
เก้าพี่
เก้าเดือนนะคะ
เก้าเดือนใช่ครับคุณ
อันนี้คือผ่านแล้งมาด้วย
ใช่ครับข้ามแล้ว
ใช่ปะแล้วก็ อันนี้คือใช้ โฟร์ ที นะคะ กับโฟซอย แต่ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดู <laughs> ปลูกพร้อมกัน วันเดียวกันเดือนเดียวกันด้วยใช่ไหมคะ นี่นะคะ
ใช่ครับ
ดูฝั่งนี้
วันเดียวกันเลย
เป็นไงคะ ยังไม่เห็นลำเลยนะคะ เนี่ย ลำยังไม่ค่อยขึ้นเลยเห็นไหม นี่นะคะ แล้วดูฝั่งนู้น โอ้โห นะ แล้วรอบหน้าใช้อีกไหมคะเนี่ย
ใช่ครับพี่
ใช้แน่นอนใช่ไหมคะ
ครับ
นี่นะคะ แล้วตอนนี้นะคะ น้องเขาก็เป็น member กับบริษัทแล้วนะคะ ถ้าใครอยู่แถวนี้นะคะ สนใจ โฟร์ ที ก็สามารถทักหาน้องได้เลยนะคะ จากผู้ใช้จริงเนาะ เออพี่ถามหน่อยสิว่า
ครับ
ทำไมถึงเปิดใจใช้ โฟร์ ที น้องไม่คิดว่ามันแพงเหมือนคนอื่นเขาหรอคะ
ก็ลองดูครับก็แพงก็ลองดู
อ๋อ ก็อยากลองดูใช่ไหมคะ
<laughs> อยากลองเฉยๆใช่ใช่ครับ
แล้วตอนแรกคิดว่ามันแพงไหมคะ
ผมคิดว่าถ้าต่อไร่เทียบต่อไร่ก็ไม่แพงหรอกแต่ถ้าแบบว่าซื้อมาเป็นกล่องตอนแรกถ้าเราดูแค่ปริมาณอาจจะ
ไม่แพงเนาะ อ่าถ้าเราดูแค่ขนาดเราก็จะมองว่าแพงใช่ไหมคะแต่พอเรารู้ว่าหนึ่งซองมันใช้ได้กี่ไร่ก็จะคิดว่าไม่แพงแล้ว
ดูว่าแพง ใช่พี่ อืมใช่ครับ
เพราะว่าจริงๆนะคะ มันซองแค่นี้นะคะ มันใช้ได้ถึงยี่สิบไร่เนาะ ตกแค่สิบห้าบาทต่อไร่เองนะคะ
ครับ
ก็ลองใช้นวัตกรรมนะคะ เนาะ เพื่อใช้คุณภาพเพื่อไปลดปริมาณกันดูนะคะ ก็สั้นๆประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องเซฟ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ